สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับจะพามาเช็ค ไลน์ โอ เอ นะครับหลังจากที่แอดมินทำให้แล้วนะครับ หรือว่าเราทำเองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้ ไลน์ ส่วนตัวตัวนี้มาเช็ค ไลน์ โอ เอ นะครับ วิธีการทำก็คือนะครับ คุณกดเข้ามาที่ ไลน์ โอ เอ นะครับ ไปที่บัญชีของคุณนะครับที่ ไปที่บัญชีของคุณที่คุณสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างของตัวนี้ผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาที่ คำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนใหม่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ จิ้มเข้ามา คุณไปหาตรง คิว อาร์ Code นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์นะ วิธีการเพิ่มเพื่อนเวลาที่เราจะโพสต์จะอะไรเนี่ยนะครับ สามารถคุณเอาลิงก์ไปแปะได้ แต่ว่าวันนี้ผมจะให้มาที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึก คิว อาร์ Code ครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ของ iPhone จะต้องมากดตรงนี้นะครับ ปั๊บ อ่า แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็กดออกมาได้เลยนะครับ นะครับ คุณก็กดออกมาได้เลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ step ที่สองนะครับ step ที่สอง คุณเข้ามาที่ ไลน์ ส่วนตัวของคุณนะครับ ก็คือ ไลน์ ที่เป็นตัวนี้นะ ปึ๊บ กดจิ้มเข้ามานะครับ มาตรงรูปบ้านแถบล่างนะครับ ปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาหาแถบตรงนี้ มันจะมีตรงเหมือนเครื่องหมายตรงนี้นะครับ คุณจิ้มเข้ามานะครับ อ่า มันก็จะให้สแกนตัวที่เป็น คิว อาร์ Code ใช่ไหมนะครับ คุณก็มาจิ้มตรง คิว อาร์ Code นะครับ แต่นี้คุณก็จะเข้าไปดูนะครับว่าที่บันทึกไว้มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป ตอนนี้มันก็จะโผล่ลิงก์ขึ้นมาข้างบนนะครับ จิ้มลิงก์อีกทีนึง มันจะเข้ามาหน้าของ ไลน์ Official นะครับ ก็คือ ไลน์ โอ เอ นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าของใครที่เป็นเรากดเพิ่มครั้งแรกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ให้บวกว่าเป็นเพิ่มเพื่อน หรือว่าแชทตรงนี้นะครับ พอคุณกดมาหน้านี้แล้วนะครับ มาต่อกันแล้วกันนะครับ ก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ผมจะกดเลิกบล็อกนะครับ พอกดเพิ่มเพื่อนเสร็จเนี่ย มันจะมีข้อความมาเข้ามานะครับ เราก็ไปพิมพ์ที่แชทได้เลยนะครับ อ่า นะครับ พอพิมพ์ที่แชทเนี่ย เมื่อกี้ผมแตะหน้าจอนะครับ ที่มันมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ย ของใครที่มีตัวนี้โผล่ขึ้นมา คุณสามารถมากดซ่อนตรงนี้ได้ กดเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าจะพิมพ์ข้อความมากดพิมพ์ตรงที่เป็นแถบนี้นะครับ เปลี่ยนภาษาก็แล้วแต่เครื่องนะครับ หรือว่าใช้วิธีง่ายๆคือแตะตรงที่ว่างหน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อความต้อนรับของผมนะครับที่ตั้งไว้นะครับ ของผมที่ตั้งไว้นะครับ ส่วนรหัสเวลาที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ รหัสมันจะอยู่แถบนี้ว่า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงเนี่ยของผม ยี่สิบ เนี่ย นะครับ วิธีการตั้งตั้งยังไง นะครับ วิธีการตั้งตั้งยังไง ซึ่ง วิธีการทำนะครับ ผมได้โพสต์คลิปไว้ในกลุ่มของเรานะครับ ซึ่งก็คือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่ม นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ ผมเซฟไว้ให้แล้วนะครับ ในกลุ่มนี้มาที่ขีดสามขีดนะ ก็มาที่โน้ตนะครับ มาที่โน้ตแล้วก็เลื่อนหา นะครับ เลื่อนหา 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 เลื่อนหานะครับ เลื่อนหา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าเลื่อนหานะครับ เลื่อนหา ถ้าวิธีการตั้งค่าเองนะครับ ถ้าวิธีการตั้งค่าเอง LineOA ใน WePlus เนี่ย คุณมาดูคลิปนี้นะครับ มันจะชื่อว่าวิธีการทำ LineOA ของ WePlus นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครนะครับได้ LineOA ไปแล้วแต่ยังใช้งานไม่เป็นให้มาดูตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่าสอนการสร้าง LineOA และสคริปต์การคุยนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือจิ้มลิงก์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแถบสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จิ้มแถบสีฟ้าๆนะครับ ก็คุณก็จะได้รู้วิธีการใช้งานแล้วนะครับ ที่ผมเซฟไว้ให้เนาะนะครับ ส่วนใครที่ดูครบแล้วนะครับ แล้วก็ทำตามคลิปแล้วติดปัญหาอะไรค่อยทักมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นะครับ ใครยังไม่ได้ตั้งไลน์ตัวนี้กลับไปดูคลิปวิดีโอตัวเดิมนะครับ ที่ผมสอนไปแล้วนะครับ วิธีการตั้งโฟลเดอร์เนาะ ตอนนี้หมวดที่เป็น LineOA ของเรา มันก็จะอยู่หมวดบัญชีทางการ เห็นไหมมันก็จะง่ายแล้วตอนนี้นะครับ หมวดกลุ่มเรามาจิ้มตรงนี้มันก็จะง่ายแล้ว หมวด Open Chat เรามาจิ้มตรงตรงนี้มันก็จะง่ายแล้วนะครับ ตอนนี้บัญชีทางการเนี่ยเราจิ้มเข้าไปดูนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นนี่คือชุดข้อความต้อนรับนะครับ นี่คือชุดข้อความต้อนรับและก็รหัสนะครับ ถ้าจะลอง test ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ แถบข้างล่างนะครับ เปลี่ยนฟอนต์แล้วก็พิมพ์ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วกดส่งนะครับ อ่ะข้อความที่เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะแจ้งเตือนไปที่ LineOA ของเราด้วยนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็นอะไรนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ โดย ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง มันดูตรงคือความหมายมันคืออะไรเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้ ตรงข้อความต้อนรับนะครับ ตรงข้อความต้อนรับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะเห็นเวลาที่ลูกค้าแอดเรามาเป็นเพื่อนนะครับ เนาะ อ่ะ โอเค ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ติดตรงขั้นตอนไหนก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งจดตามนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงก็โทรมาปรึกษากันได้ โอเค สวัสดีครับ
วีพลัส วีแชร์ กิน ช้อป เที่ยว มีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ
วี พลัส วีแชร์